สวัสดีครับผมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile ครับ ทุกคนมองเห็นตัว RP ที่มันมีรูปกล่องของขวัญขึ้นมาใหม่ไหมครับ นี่เลยครับคือคลิปของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Royale Pass ซีซั่นใหม่ของเกม PUBG Mobile นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Royale Pass นะครับจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบ ให้ดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ งบในวันนี้นะครับเราเติมกันมาประมาณ ห้าพัน ยู ซี เพื่อจะมารีวิวกันในครั้งนี้นั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ Royale Pass ที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับนี่แค่เซิร์ฟๆนะครับผมแล้วก็มีเคล็ดลับอะไรยังไงไปดูได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับตัวด้านซ้ายของจอนี่คือ RP ซีซั่นใหม่ครับแล้วก็ชุดใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมบอกเลยว่ามีความสวยงามเรียบหรูออกแบบมาได้ดีและก็ไม่เวอร์วังจนเกินไปครับทางด้านของการอัปเกรด Royale Pass นะครับจะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจนถึงเลเวลห้าสิบพร้อมกับมีของแจกต่างๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าจะเป็นสายเติมก็จะได้ของเช่นเดียวกันครับวิธีการอัปเกรด Royale Pass นะครับให้เรามองไปที่มุมขวาล่างของจอนะครับจะมีเขียนว่าอัปเกรด Pass ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับจะมีอยู่สองราคาคือราคาสามหกศูนย์กับราคาเก้าหกศูนย์ให้เรากดไปที่ราคาเก้าหกศูนย์ครับเพราะว่าตัวนี้จะราคาดีแล้วก็ได้ของเยอะกว่าสามหกศูนย์นั่นเอง หลังจากอัปเกรดแล้วนะครับตัว Royale Pass ของเรานะครับจะขึ้นไปเลเวลตามที่เราตกลงไว้นั่นเองอย่างของผมเนี่ยเล่นไปแล้วประมาณสิบเลเวลนะครับก็ขึ้นไปถึงเลเวลยี่สิบสี่เลยนั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพเข้ามาแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือกรอบรูป Royale Pass ซีซั่นที่สิบเจ็ดนะครับขึ้นมาให้เราเห็นแบบชัดเจนเลยพร้อมกับนะครับการปลดล็อกครับไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับเงินของแถมต่างๆมากมาย skin หมวก skin ท่าเต้นมีมาให้ครบเลยแต่ผมจะยังไม่เปิดตอนนี้ครับเพราะว่าเราจะอัดกันให้ถึงเลเวลห้าสิบกันเลยแบบเลเวล max ในวันเดียวเลยครับด้วยงบถึงประมาณ ห้าพัน ยู ซี ครับหรือว่าประมาณ สองพัน บาทนั่นเองครับจริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเวลให้เต็มแบบผมในวันเดียวนะครับมันบ้าระห่ำเกินไปคุณเติมมาแค่แปดร้อย ยู ซี แล้วก็ทำภารกิจคุณก็สามารถรับของได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราไม่ทำอย่างนั้นนะเราจะมองไปที่มุมซ้ายของจอนะครับถ้าเกิดใครอยากตามมานะครับกดไปที่ตรงเครื่องหมายตกใจตรงนี้เลยครับเมื่อกดเข้ามาเครื่องหมายตกใจแล้วนะครับให้เลื่อนไปทางขวาครับเราจะมองเห็นว่าแพ็กกิจกรรม RP M สิบเจ็ด ครับให้เรากดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามานะครับเราจะเข้ามาสู่หน้านี้ครับแล้วเขาจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเราทำภารกิจ RP ครบนะครับเราจะได้เงิน ยู ซี คืนทุกบาททุกสตางค์นั่นเองอย่างของผมนะครับเวลตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าแล้วนะครับผมก็เพิ่มไปแค่ประมาณ สามพัน ยู ซี แต่มันไม่ใช่ผมครับผมจะอัดไปเลย ห้าพัน ยู ซี ตามชื่อคลิปไปเลยครับผมลุยครับกดตกลงเข้าไป แล้วก็เมื่อเราซื้อแล้วนะครับแต้มที่มันเป็นส่วนเกินมันก็จะเอาไปเป็นแต้ม อาร์ พี ให้เราเอาไว้สุ่มกล่องหรือว่าสุ่มของอื่นๆในกิจกรรมนั่นเองนะครับถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเราก็กดตกลงแล้วก็ยืนยันอัปเกรด อาร์ พี กันไปเลยครับตอนนี้ผมอัปเกรด อาร์ พี เรียบร้อยจากเวลยี่สิบสี่ไปเป็นเลเวลห้าสิบเวล max ในหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหลังจากนี้นะครับให้เราไปทำภารกิจ อาร์ พี นะครับแล้วก็กลับมาหน้านี้ใหม่เพื่อรับ ยู ซี คืนทั้งหมดนั่นเองภารกิจ อาร์ พี ก็จะมีมากมายนะเช่นเขาไปโดดร่มที่นั่นเข้าไปฆ่าที่นี่ใช้ปืนนั่นปืนนี่คุณก็สามารถเลือกกิจกรรมแล้วก็เลือกภารกิจที่เราจะไปทำได้เลยนั่นเองนะครับกลับมาที่การรับของนะครับเดี๋ยวผมจะรับกันแบบทีละขั้นทีละตอนแล้วกันนะครับเริ่มจากชุดกันก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งถึงเลเวลห้าครับถ้าเกิดว่าเราเติมนะครับอันนี้เป็นสายเติมนะเราจะได้ชุดครับเป็นชุดเทพีสังหารอันนี้คือทุนเติมปั๊บคุณได้ชุดนี้ไปเลยครับเป็นชุดระดับสีชมพูแล้วก็มีทางด้านปืน เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด ด้วยนั่นเองนะครับผมได้มาสองอย่างเพียงคุณเติมอัพครั้งแรกคุณก็ได้เลยนั่นเองนะครับเมื่อเติมไปถึงเลเวลห้านะครับเราจะได้แว่นตาแถมมาด้วยนั่นเองครับแว่นตาเทพีสังหารเป็นเซตของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับว่าเซตนี้เวลาอยู่ในเกมจริงๆจะเป็นยังไงครับนี่เลยครับผมเมื่ออยู่ในเกมจะเป็นประมาณนี้ครับจะโชว์แผ่นหลังนิดหน่อยนะครับแล้วตัวละครนะครับก็จะมีความเซ็กซี่นะครับไม่ปิดบังจนเกินไปชุดจะออกเป็นสีทองปนน้ำเงินพร้อมกับมีแว่นตาที่เป็นสีทองนั่นเองนะครับสาวกสีทองชอบความแบบดูแบบโอ้โหอินเดียหน่อยๆอย่างเงี้ยถือว่าชุดนี้ตอบโจทย์เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับต่อไปครับจากเลเวลห้านะครับอัพมาถึงเลเวลสิบนะครับเราจะได้เป็น skin หมวกครับหมวกดอกไม้วิเศษนั่นเองนะครับอันนี้เป็น skin หมวกนะไม่น่าจะเป็นของแต่งด้วยนะครับน่าจะเป็น skin หมวกเลยนั่นเองอ่ะดูนะครับใช่จริงด้วยครับเป็น skin หมวกเลยเรียกได้ว่าน่ารักมากแล้วก็แบบโอ้โหบังตาสุดๆอันนี้คือหมวกเวลสามนะครับหมวกเวลสองจะเป็นประมาณนี้หมวกเวลหนึ่งจะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่า skin นี้หมวกเวลสามเด็ดที่สุดครับสวยมากๆครับแปลกมากเลยนะคือปกติ skin อื่นจะเป็นแบบมีรูปเหล็กไงบังขึ้นมาเรืองแสงแต่อันนี้ครับปิดหมด <laughs> บังมิดแล้วมีตัวน้องหน้าตาน่ารักอยู่นั่นเองนะครับอันนี้เวลสิบเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปเวลไกลก็ได้ของชิ้นนี้ไปแล้วนั่นเองต่อไปครับจากเวลสิบนะครับไปจนถึงเวลสิบห้านะครับผมก็จะมีของแถมให้อีกครับเป็นท่าเต้นอันนี้เป็นสายฟรีนะคุณไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเติมตังค์ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ท่าเต้นนี้คุณแค่เข้ามาทำกิจกรรมก็ได้ท่าเต้นนี้ไปแล้วนะครับท่าเต้นจะเป็นประมาณนี้ครับกอดไหล่นะครับหมุนตัวไหมหมุนไหมหมุนไม่ไม่หมุนแต่เป็นแบบระบำลีลาศนะครับเป็นท่าจบสวยอารมณ์แบบฆ่าศัตรูได้แล้วแบบเฮ้ยนับสาม สอง หนึ่งแล้วก็ชาดา เป็นไงล่ะจบสวยนะครับท่านี้เอาไว้หยามศัตรูตอนฆ่าศัตรูได้ถือว่าเป็นท่าที่ดีอีกเหมือนกันครับและภายในเวลสิบห้านะครับก็จะมีทางด้านกรอบรูปนะครับแล้วก็มีทางด้านเครื่องประดับแถมให้กับเราด้วยทั้งสองชิ้นเลยอันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะไม่ค่อยอยากจะรีวิวเท่าไหร่ครับต่อไปครับไปถึงเลเวลยี่สิบครับยังอยู่ที่ของฟรีกันอยู่นะครับเมื่อคุณเล่นจนถึงเวลยี่สิบเราจะได้ skin ล่มไปใช้ฟรีๆเลยแต่ว่า skin ล่มนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่สีม่วงนะอาจจะไม่สวยมากยังไงก็อย่าคาดหวังมากแล้วกันนะครับสำหรับ skin ล่มอันนี้นะครับเป็นประมาณนี้ก็ ก็ตามสายฟรีนะ ต่อไปครับสำหรับสายเติมกันบ้างครับเวลยี่สิบเท่ากันครับเราจะได้เป็น skin ระเบิดแสงครับ Galactic Nova นั่นเองนะครับเป็นระดับสีชมพูเลยนั่นเองนะครับเอาจริงนะระเบิดแสงนี่มันยังจำเป็นในเกม PUBG Mobile อยู่ไหมแต่ว่ามีไว้ก็ดีมีไว้ก็ดีไปกันต่อครับจากเลเวลยี่สิบนะครับข้ามมาเลเวลยี่สิบห้าครับเรายังอยู่ที่ของฟรีกันเหมือนเดิมนะครับของฟรีตรงนี้นะครับเป็น skin ชุดนะครับชุดแพทย์สนามนั่นเองนะผมขอให้ดูแบบง่ายๆแล้วกันนะไม่ต้องไปดูในเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นสายฟรีนะออกแบบเป็นแพทย์สนามจริงๆนะครับมีความสมจริงไม่มีแฟชั่นปะปนอยู่เลยนะครับใครที่ชอบความสมจริงชุดนี้เป็นชุดฟรีคุณสามารถมาทำภารกิจในเกมแล้วก็รับชุดฟรีไปได้ครับจากเลเวลยี่สิบห้านะครับไปสู่เลเวลสามสิบกันบ้างนะครับอันนี้ไม่ใช่สายฟรีนะจะเป็นของแจกเฉพาะสายเติมเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ skin ล่มนั่นเองนะครับโอเลตสตาร์เกตครับผมเป็น skin ล่มเอ้ยไม่ใช่สิขออภัยครับ skin ล่มตัวบางที skin เครื่องบินครับลายไวโอเลตสกาเกตนั่นเองตุ้ยเป็นอะไรดีลิ้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดถึงเวลนี้ก็มี skin เครื่องบินมาแล้วกันนะครับผมผมเบอร์อะไรก็ไม่รู้ครับสงสัยเก็บแรงมากเกินไปแล้วก็มี skin ท่าเต้นครับแสงและเงานั่นเองเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าท่าเต้นนี้จะสวยแบบไหนครับน่ะมีการแบบไขว้สะดิดสะดิ้งเหมือนเดิมครับแล้วก็โปรยกุหลาบแล้วก็ดึง ดึงเอ๊ะอะไรอ่ะ again ครับอีกรอบหนึ่ง อะไรอ่ะทำไมมันดูง่อยจังท่าสีแดงเลยนะ มัน เดี๋ยว ทำไมมันง่อยกว่าท่าแจกฟรีวะต่อไปครับผมจากเลเวลสามสิบนะครับจนมาถึงเลเวลสามสิบห้าครับกลับมาที่ของฟรีก่อนของฟรีของเรานะครับก็จะมี skin ปืน เอ็ม สิบหก Mister Corn นั่นเองนะครับน่าจะเป็น skin ลายเกี่ยวกับข้าวโพดหรือเปล่าครับเพราะว่ามันเขียนว่า Mister Corn นั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าอย่าไปคาดหวังมากนะครับเพราะว่านี่เป็นปืนแจกฟรีนะก็น่ารักดีครับใครที่แบบยังไม่มี skin ก็มาทำภารกิจรับไปฟรีๆยังไงของฟรีก็ดีอยู่แล้วปะเมื่อกี้เป็น skin ปืนแจกฟรีใช่ไหมครับนี่เลยครับผมนี่คือเลเวลสี่สิบห้าครับเราจะได้ skin ปืนคา เก้าสิบแปด เค มาไว้ในครอบครองครับผมเป็น skin ปืนที่ต้องเติมตังค์เท่านั้นนะครับแล้ว ต้องเติมตังค์เท่านั้นนะครับเราถึงจะได้ skin ปืนคา เก้าสิบแปด ตัวนี้มานั่นเองนะครับผม skin นี้ก็น่าจะไม่ค่อยต่างกับ skin ตัวฟรีเท่าไหร่ไหมเพราะว่ามันมันก็ skin RP อะนะครับแต่ก็เป็น skin ปืนสีทองที่สวยเหมือนกันใครยังไม่มี skin คาเก้าแปดก็อาจจะชอบก็ได้ครับอาจจะไปใส่เข้ากับเซตตัวที่ได้มาล่าสุดเวลแรกครับนี่ประมาณนี้อาจจะเข้ากันแล้วก็ดูลิเกไปเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแต่ส่วนตัวผมว่ามันเยอะไปหน่อยและสุดท้ายครับจากเลเวลสี่สิบนะครับเราข้ามมาเลเวลห้าสิบกันเลยดีกว่านะครับจะมี skin ชุดครับเป็นชุดระดับสีแดงชุดแสงและเงาครับแล้วก็ skin ทรงผมเครื่องประดับแสงและเงานั่นเองนะครับได้มาสองชิ้นสีแดงเลยนั่นเองนะครับผม skin นี้ต้องบอกว่าสวยนะเป็นชุดที่ออกแบบมาได้ใช้ได้เลยครับแล้วก็ทรงผมเนี่ยดูดีเลยนั่นเองนะครับบอกว่าน่าจะน่าจะโอเคสำหรับใครที่ชอบความเรียบแบบไม่หวือหวา ไม่แบบแฟชั่นจนเกินไปน่าจะชอบครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันครับว่าชุดนี้จะเป็นยังไงครับ เมื่ออยู่ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมชุดจะออกแนวแบบแสงและเงาจริงๆ คือมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำมาพร้อมผมที่สวยมากๆครับ ออกแบบได้ดีมากๆ แต่ผมส่วนตัวผมว่ามันเหมือนกับจะไปงานศพใครสักคนหนึ่งมันก็ แฟชั่นได้นะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ อาร์ พี ในซีซั่นนี้ครับ จากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบ หมดไป ห้าพัน ยู ซี หรือว่าประมาณ สองพัน บาท ทุกคนคิดว่ายังไงครับ คุ้มไหมพร้อมจะเติมยัดเติมอัดหรือเปล่า หรือว่าจะเติมแค่ สามร้อย ยู ซี หรือจะเติม แปดร้อย หรือจะเอาแบบผมเลยวันเดียวเต็ม ลองคอมเมนต์ได้มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับ ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมต้องไปแล้วนะครับ ขออนุญาตไปเก็บ rank ต่อก่อนแหละ เพราะว่าตอนนี้ rank รีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมไต่เก็บ rank ไปแล้วนะครับ วันเดียวนะ ผมไปถึง rank ไอ วี คาวแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูวิธีการเก็บ rank ไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun ได้เลยนะครับ มีวิธีการเก็บ rank แล้วก็สตรีมสดอยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับผมทุกคนครับ โชคดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดนี้ บ๊ายบายครับ